คุยโขมงบ่ายสามโมง
เชิญท่านผู้ชมเข้าไปที่อาคารวุฒิสภาหน่อยครับ
ค่ะ
หมอเกตหมอเกตนะครับ
มาแล้ว
ปรากฏว่าเป็นข่าวตลอดนะครับต่อเนื่องเอ้าคุณดิเลชาสงสัยเหลือเกินนะครับวุฒิการศึกษา
ทำไมอีกอะคุณสม
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิง
โอ้โฮ
เกตกมลนะครับเฮ้ยตกลงแล้วครับทั้งศาสตราจารย์นี่นะทั้งด็อกเตอร์หรือแม้กระทั่งแพทย์หญิงนะครับมันถูกตั้งคำถามหมดโดยเฉพาะศาสตราจารย์
อืม
วันนี้คนที่เป็นศาสตราจารย์และก็เป็นอาจารย์แท้ๆครับ บุกไปที่อวคุณเดชา
อ๋ออาจารย์อ๊อดใช่ไหม?
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธิวงศ์นะครับอาจารย์อ๊อดนี่แหละครับเป็นข่าวอยู่ตลอดนะครับท่านมาใน ฐานะเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรศิวัฒน์ พงษ์เพียจันทร์ครับไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนี่แหละครับผ่านทางด้านผู้ช่วยปลัดกระทรวงครับ นี่นะเอาเป็นสรุปไปฟังนะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระมันยาวครับท่านยื่นเอกสารไปที่ว่านี้ขอให้มีการตรวจสอบนะครับเรื่องของคุณวุฒิการศึกษาของผู้ที่มาเป็นสวท่านหนึ่งนะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่นี่นะใช้คำว่าศาสตราจารย์นำหน้า นี่นะเอาไปตรวจสอบเป็นยังไงบ้างครับสถาบันต่างประเทศที่เธอ
เป็นยังไงอะ?
บอกว่าระบุนะครับว่าเรียนจบมาเหรอ California University นะครับปรากฏว่าเอ้าเป็นสถาบันแค่ว่าเทียบวุฒิการศึกษาเฉยๆแล้วก็กพบ้านเราก็ไม่มีการรับรองด้วยแต่ที่น่าสนใจครับ
ซิตี้ค่ะ อ้าว
เนี่ยการจะเป็นศาสตราจารย์ได้มันต้องผ่านนะ มหาวิทยาลัยของตนเองผ่านการนะครับทำงานวิจัยเยอะคุณนิรชาเนี่ยต้องตรวจสอบนะครับข้อมูลหลักฐานมากมายเนี่ยนะต้องได้รับความเห็นชอบจากสภามหาวิทยาลัยแต่ละแห่งจากนั้นนะครับก็จะนำขึ้น นำความนะครับขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อขอพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศแต่งตั้งในราชกิจจานุเบกษา
อืม
มันไม่ใช่ง่ายนะครับมันต้องมาจากเนี่ยนะอาจารย์ซะก่อนผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นะครับถึงจะเป็นสอได้คุณเดชานี่นะเพราะฉะนั้นขอให้ไปตรวจสอบนะครับว่ามาอย่างไรบ้างนี่นะอย่างอาจารย์นะครับที่บอกว่าเอาตำแหน่งมาเป็นเดิมพันเลย
โอ้ มีระบบอยู่ค่ะ
เนี่ยนะ ท่านก็เป็นศาสตราจารย์นะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านบอกว่าข่าวสารที่ออกมานะครับโอ้โหมันบั่นทอนครับกับคนที่เป็นอาจารย์อยู่แล้วคนที่เป็นศาสตราจารย์อยู่แล้วพอเอากรณีของสวมาเทียบนะครับบอกว่าโหศาสตราจารย์นะครับไม่ไหวแล้วคุณอาจารย์นะ
อืม ทำไมอะ?
มันเหมือนกับบอกว่าไม่ได้รับเกียรตินะครับมันเหมือนกับว่ามาดูถูกกันเกินไปนี่นะบั่นทอนขวัญและกำลังใจนะครับในการทำงานเพราะว่าคำว่าศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นะครับที่มีการใช้กันนี่นะ
อ๋อ
มันมันมันไม่ถูกต้องว่าอย่างนั้นเนี่ยนะโปรไฟล์ก็ไม่ชัดเจนด้วยทำยังไงครับแต่พอมาภาพประกอบอย่างนี้ไปปั๊บนะครับคนที่ตกเป็นข่าวนี่แหละครับคนนี้เองครับหมอเกตหมอเกตนี่นะไปลงนะครับนามรับรองนะครับว่ามารายงานตัวเป็นสวเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นข่าวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่า
ค่ะ คุณหมอเกต เป็นไง
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองครับ
ทำไมคะ
หมอเกตนี่มาที่อาคารนะครับวุฒิสภาเพื่อมายื่นหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยนะ
อ๋อ
รวมทั้งมารับบัตรประจำตัวสวเพราะว่าวันนั้นเครื่องมันเจ๊ง
อ๋อ
ก็เลยมาเอาวันนี้พอมาวันนี้ปรากฏว่านักข่าวเห็นครับวิ่งไปตามข่าวแล้วก็ยิ้มเล็กน้อยยิ้มนะครับบอกว่าไม่มีอะไรพูดนะครับ
ไปถามเออ อ้าว
แล้วก็รีบไปเลยเพราะว่าอ้างมีภารกิจอย่างอื่นมากมายืไว้งั้นนี่นะ
ค่ะ อ ม
นะครับรวมทั้งการตรวจสอบคุณวุฒิการศึกษาอะไรด้วยนะครับแม้กระทั่งต้นสังกัดก็คือว่าต่อไปนี้มาเป็นสวต้องอยู่ที่อาคารวุฒิสภาปรากฏว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งจะต้องมีหน้าที่ตรวจสอบหรือเปล่าไม่รู้ว่าที่ร้อยตรีอาพลอาพัฒน์สุขนันท์นะครับยืนยัน นะสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาครับไม่มีอำนาจนี่นะ รับรองใบปริญญาบัตรทั้งในและก็ต่างประเทศอีกทั้งไม่มีข้อกำหนดให้พิจารณาคุณสมบัติของสสด้วยนะคุณอนิชานี่นะเพราะฉะนั้นนะครับมันต้องถูกการกองตรวจสอบมาก่อนแล้วท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวว่างั้นครับอืม
อืม ค่ะก็หมอเกตก็ยังบ่นน้อยใจเลยบอกว่าอู้เป็นคนไทยมีความสามารถไปเรียนเมืองนอกเมืองนาได้ศาสตราจารย์มาทำไมคนไทยจับผิดเยอะจังทำไมไม่ดีใจด้วยที่มีคนไทยแล้วก็มีความสามารถแบบนี้นะคะ
อ่าครับ อ่า ครับ อืม อืมครับเออ เออครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าวก็คุณเป็นคนของประชาชนและเป็นสวก็มีหน้าที่ที่สังคมจะต้องตรวจสอบได้นะคะก็เป็นไปตามระบบแล้วค่ะ
อ่าครับ อืม อืมครับ อ่า อ่าครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย